สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนลง mod นะครับ ซึ่งก็ง่ายๆ ตอนแรกก็เข้ามาใน YouTube นะฮะ แล้วก็พิมพ์ไปว่า mod ไหมครับ PE 0.10.5 นะครับ พอโหลดมาเสร็จ มันจะอยู่ในไฟล์ของเรา เราเก็บไว้ไหนก็แล้วแต่เรานะฮะ เสร็จแล้วเราก็แตกไฟล์ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็เข้าใน BlockLauncher แล้ว BlockLauncher Pro ฮะ ซึ่งถ้าโหลดใน Play Store BlockLauncher Pro มันจะเสียตังค์นะครับ ก็ต้องไปหาโหลดตามเว็บเอานะ ตาม 4share ตามเว็บอันนี้มันก็โหลดได้เหมือนกันนะฮะ เอาฮะเราก็กดเข้ามาตรงนี้นะ แล้วกดอันที่สองนะฮะ พอเสร็จแล้วนะ มันผิดโทษกรรมครับ โทษครับ ครับเราก็กดเข้าไปอันแรกนะฮะ เราเก็บ mod ไว้ในไหนฮะ เราก็ไปโหลดในนั้นนะฮะ ซึ่งผมเก็บไว้ในนี้ ผมก็กดเข้าไปฮะ มันจะมีอันนี้ขึ้นมา เราก็กดเข้าไปฮะ แล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะฮะ ก็กดออกมา เสร็จแล้วก็กด play นะฮะ แล้วก็กดเข้าเซิร์ฟที่ผมสร้างเอาไว้ เล่นคนเดียวแก้เบื่อนะครับ เพราะผมไม่มีอะไรทำครับ ผมได้ลง mod สองถือของสองมือนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ย ที่เสกของเนี่ย มันจะไม่มีพวกแครอททองแอปเปิลทองพวกนี้มันจะไม่มีนะฮะ ซึ่งผมลง mod มามันก็มีมาให้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่นี้นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีโหลดแอปแตกไฟล์ วิธีแตกไฟล์ฮะ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะฮะ ซึ่งคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะซีเกเดเจอปืนครับ